ไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะคะ
นานมาก20 ปีได้มั้ง
20 ปีได้แม้แต่ก่อนเรายังแบบ
<laughs>
เจอกันตาม
จะเคยไปเที่ยวด้วยกัน
ใช่เจอกันตามเวที
อุ้ยสมัยก่อนเขาเป็นสาวเปรี้ยวค่ะเธอเที่ยวสุดฤทธิ์
ไหนบอกเขาสิคะอยู่ในมชเนี่ย
มีความสุขมากแต่ก็ทุกข์มาก
อ๋อเพราะ
เพราะว่า ไปตรงนั้นเนี่ยทางบ้านไม่ส่งเรียนแล้ว เราบอกเราอยากอยู่ตรงนี้เรามีความสุขอะใช่ไหมก็ตัดสินใจว่า เอาละฉันจะสู้ นี่แหละเป็นที่มาของต้องสู้ด้วยแหละเป็นที่รู้จักในหมู่ของคนกลางคืนในเชียงใหม่
คนติดไหมคนติดไหมคนโอ
คนติดเยอะคนติ้ดเยอะ
หนุ่มติดไหม
มี
นี
ก็มีบ้างตามภาษาคนสวยนะ
่ โอ้ เนี่ย
Lifting me up when I couldn't reach. You gave me faith 'cause you believe. ใจเธอคงดำ ดำยิ่งกว่ากาแฟ ใจต้องเป็นแผลเพราะฉันเป็นผู้พ่ายแพ้